ธรรมชาติเป็นสิ่งมหัศจรรย์ เมื่อจักรวาลได้ก่อกำเนิดขึ้นมา เมื่อนั้นเวลาก็ได้ถือกำเนิดขึ้น จึงกล่าวได้ว่า เวลานั้นอยู่คู่กับทุกสรรพสิ่งในจักรวาล ธรรมชาติและเวลาเป็นสิ่งที่มีความสัมพันธ์กันอย่างแนบแน่น เวลาคือเครื่องมือของธรรมชาติในการกำหนดการเกิดและการดับอย่างไม่มีวันสิ้นสุด และธรรมชาติก็คือภาพสะท้อนของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตามจังหวะเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีเวลาเป็นเครื่องกำกับ เหตุใดผลไม้จึงออกผลในฤดูกาลที่แตกต่างกัน เหตุใดครึ่งชีวิตของสารกัมมันตภาพรังสีแต่ละชนิดจึงไม่เท่ากัน และทำไมแต่ละคนจึงมีอายุขัยที่มากน้อยต่างกัน เพราะทุกอย่างล้วนอยู่ภายใต้กำกับของเวลาทั้งสิ้น ทุกอย่างมีเวลาเป็นของตัวเอง รวมถึงเราทุกคน ดังนั้น หากตัวคุณในวันนี้ที่เกิดความสงสัยว่า เหตุใดเราจึงยังไม่ประสบความสำเร็จเหมือนใครๆ นั่นก็เพราะว่ามันอาจจะยังไม่ถึงเวลาของคุณก็ได้ คุณจงอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใครๆ เพราะเราทุกคนต่างมีปัจจัยที่แตกต่างกัน เมื่อใดที่ปัจจัยพร้อม เวลาพร้อม เมื่อนั้น อย่างไรเสีย สิ่งที่ต้องเกิดก็ย่อมจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เราไม่สามารถเร่งหรือชะลอเวลาได้ เหมือนกับเมล็ดพืชที่ถูกหว่านลงดิน เราทำได้เพียงใส่น้ำ ใส่ปุ๋ย และเฝ้าดู เมื่อเวลามาถึง เมล็ดพืชนั้นก็จะงอกงามเป็นต้นได้เอง เช่นเดียวกับความสำเร็จ หากคุณลงมือทำอย่างถูกวิธี มีความเพียร และอดทนทำโดยไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคแล้วล่ะก็ เมื่อเวลาของคุณมาถึง คุณย่อมประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ในด้านอื่นๆของชีวิต ก็ล้วนอยู่ภายใต้อำนาจของเวลาเช่นกัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งใหญ่โตเพียงใด วันหนึ่งเมื่อถึงเวลา คุณก็ต้องลาจากตำแหน่งนั้น ไม่ว่าคุณจะมีหน้าตาผิวพรรณที่สวยงามเพียงใด วันหนึ่งเมื่อถึงเวลา ร่างกายก็กลับทรุดโทรม แทบไม่เหลือเค้าโครงแห่งความงาม ไม่ว่าคุณและคู่ของคุณ แม้จะรักแสนรักกันเพียงใด แต่เมื่อเวลามาถึงแล้วไซ ก็ย่อมต้องจากกันไปเช่นกัน ดังนั้นจงอย่าเสียใจหรือทุกข์ใจกับการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะสิ่งเหล่านี้คือธรรมชาติ และธรรมชาติคือการเปลี่ยนแปลงตามเวลา ไม่มีอะไรคงอยู่นิจนิรันดร์ จงอยู่กับธรรมชาติ จงอยู่กับเวลาที่คุณมี จงใช้เวลาทุกวินาทีให้มีค่าที่สุดเท่าที่จะทำได้ คุณคงเคยได้ยินว่า มนุษย์มีเวลาเฉลี่ย 4,000 สัปดาห์ แต่ใช่ว่าทุกคนจะมีเวลาเท่ากันเสียเมื่อไหร่ เวลาเราอาจจะน้อยกว่านั้นหรือมากกว่านั้นมิอาจรู้ได้ แต่ที่แน่ๆ การใช้เวลาให้มีค่ามากที่สุด โดยใช้ชีวิตให้มีความทุกข์น้อยที่สุด เป็นสิ่งที่มีค่าคู่ควรกับการเกิดมาในชาติหนึ่งแล้วค่ะ บางอย่างในชีวิตอาจต้องอาศัยเวลา แต่ความสุขเป็นสิ่งที่คุณกำหนดได้ คุณสามารถใส่ความสุขลงไปได้ในทุกช่วงของชีวิต อย่างน้อย เมื่อชีวิตต้องพบเจอกับปัญหาหรืออุปสรรค จงอย่าได้ทุกข์ ขอให้คุณเชื่อเหมือนกับที่ดิฉันเชื่อนะคะ ว่าทุกปัญหามีทางออกเสมอ โชคดีค่ะ